นี่คือภาพที่น่ากังวลอย่างยิ่งที่ชายแดนบ้านหนองจาน เมื่อชาวกัมพูชาที่ถูกเกณฑ์มา สามารถถืออาวุธเข้ามาประชิดตัวเจ้าหน้าที่ไทยได้ ขณะที่ฝ่ายเราทำได้เพียงแค่ติดป้ายแจ้งเตือน สถานการณ์เช่นนี้มันเสี่ยงเกินไปหรือไม่ นี่คือกลยุทธ์เดิมๆของกัมพูชาครับ คือการใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ เพื่อสร้างการเผชิญหน้า แล้วนำภาพไปใช้ประโยชน์ในสงครามข่าวสารหรือ IO ซึ่งเป็นเกมที่เราเห็นมาแล้วหลายครั้ง และเมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ เพจการทูตและการทหาร ก็ได้เสนอแนวทางที่น่าสนใจว่า เราควรจะใช้เครื่องกีดขวางชั่วคราว เช่นลวดหนาม หรือแผง barrier เข้ากับแบ่งเขตคั่น เพื่อสร้างระยะห่างที่ปลอดภัย และขีดเส้นแดงที่ชัดเจนในสนาม หากมีเส้นแบ่งนี้ ถ้าพวกเขากล้าล้ำเข้ามา มันก็จะกลายเป็นความชอบธรรม ที่เราจะสามารถผลักดันพวกเขาให้ถอยกลับไปได้ทันที เป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่ของเราก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาเป็นชาวบ้านจริง ๆ หรือ เพราะมีภาพหลุดออกมาอย่างชัดเจนว่า ชาวบ้านบางคนกำลังเหน็บวิทยุสื่อสาร หรือวอไว้ที่เอว ซึ่งนี่คือหลักฐานที่ชี้ชัดว่ามีทหารกัมพูชา แฝงตัวปะปนมาเพื่อควบคุมสถานการณ์ ดังนั้นนี่คือเกมตุกติกที่กัมพูชาจงใจสร้างขึ้น การที่เราเพียงแค่ยืนนิ่ง อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป และข้อเสนอเรื่องการสร้างแนวป้องกันชั่วคราว อาจจะเป็นคำตอบที่จำเป็นที่สุดในเวลานี้ เพื่อรับมือกับเกมสกปรก และปกป้องเจ้าหน้าที่ของเรา คุณคิดว่าไทยควรตอบโต้เกมนี้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ